ค่ะในส่วนของโรงเรียนอนุบาลด่านมะขามเตี้ย ซึ่งเป็นโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษาของสำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่ง ซึ่งนำโดยท่านดรเตือนใจรักษาพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่งท่านได้ให้นโยบายของสพทซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วน Quick Policy นะคะซึ่งได้นำเรื่องราวและคลิปวิดีโอการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ ซึ่งหนึ่งในนั้นการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ก็เป็น หนึ่งในนโยบายเร่งด่วนของสพท ดังนั้นทางโรงเรียนอนุบาลด่านมะขามเตี้ยของเรานะคะก็เล็งเห็นความสำคัญในส่วนตรงนี้ ก็ได้ให้คุณครูนำคลิปเหล่านี้ ไปใช้จัดการเรียนการสอนทุกระดับชั้น ซึ่ง ผลตอบรับมาเป็นอย่างดีทั้งครูผู้สอนและนักเรียนมีความสนุกกับการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ โดยใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยมีรูปแบบที่แตกต่างออกไปเป็นสื่อการเรียนการสอนที่ทำให้เด็กและคุณครูมีความสนุกในการจัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่เร็วขึ้น มีความสนุก มีความชอบ ดังนั้น การใช้สื่อเทคโนโลยีมาจัดการเรียนการสอนคิดว่าทำให้โรงเรียนของเรา
ครับ จากทางที่
มีคุณภาพยิ่งขึ้นต่อไป
คณะครูโรงเรียนอนุบาลด่านมะขามเตี้ย ได้นำสื่อการ์ตูนแอนิเมชัน เดอะไดอารี่ บันทึกประวัติศาสตร์ชาติไทยกับสถาบันพระมหากษัตริย์ นั้นรู้สึกว่ามีประโยชน์เป็นอย่างยิ่งในการที่นำไปใช้ในประกอบการเรียนการสอน เด็กๆในห้องเรียนสามารถเรียนรู้ได้ง่ายขึ้น มองเห็นภาพประกอบเหมือนสถานการณ์จริง ได้เข้าไปอยู่ในส่วนส่วนนั้น และอีกอย่างหนึ่งก็คือนักเรียนสามารถเรียบเรียงในช่วงยุคสมัยเหตุการณ์สำคัญ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับชาติไทยทำให้ เดอะไดอารี่ประวัติศาสตร์นี้มีประโยชน์เป็นอย่างยิ่งเหมาะไปนำไปใช้ประกอบการเรียนการสอนเป็นอย่างดีครับขอบคุณครับ
แม่ แม่น้ำ หนังสือ
ออนเซนรู้สึกยังไงบ้างลูก
ในหลวงสร้างเครื่อง โดย ฝนหลว
อ่าสงสารฝนหลวงทำอะไรอีกลูกในหลวงทรงทำอะไรอีก
ง เครื่องกรองกรองน้ำ
อ่าเครื่องกรองน้ำเลยเรียกกังหันอะไรลูก
เครื่องกังหันนำ
เออ้เพื่อมาทำไมครับ
น้ำเสียแล้วก็จะกลายเป็นน้ำสะอาด
เอ อแล้วหลังจากดูจบแล้วออนเซนรู้สึกยังไง
สนุก
สนุกแล้วทำไมอีก
คุณครูครับมีความรู้
อ๋อมีความรู้นะครับอ่าขอบคุณครับก็ขอบคุณครับ
มา น้ำเย็น
อ่ะอลิสคะหลังจากที่คุณครูเปิดการ์ตูน เดอะไดอารี่ ให้อลิสดูแล้วอลิสรู้สึกยังไงบ้างคะ
สนุก
สนุกแล้วก็ได้อะไรด้วยลูก
ได้การ รู้เรื่องกับพระมหากษัตริย์
อันได้รวมพระมหากษัตริย์พระองค์ที่เราดูกันในรัชกาลที่เท่าไหร่ลูก
ที่เก้า
เออพระองค์ทรงเป็นนักประดิษฐ์ใช่ไหมคะพระองค์ประดิษฐ์อะไรบ้างที่หนูดูในการ์ตูน
ใช่ ฝนหลวง
อ่าประดิษฐ์อะไรอีกลูก
ปาดี
กังหันน้ำใช่ไหมคะ
กังหันน้ำ
ไอ้กังหันน้ำเนี่ยประดิษฐ์เพื่ออะไร
ให้น้ำสะอาด
อื มพระองค์ทรงทำเพื่อใครลูก
เพื่อ
ที่พระองค์ทำเยอะแยะเนี่ยพระองค์ทำให้ใครคะ
เพื่อคนไทย
โอ้นะคะดีไหมคะหลังจากดูการ์ตูนแล้วรู้สึกดีไหมคะ
ดีค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบ
ค่ะโอเคอ่า